เห็นนายเห็นบ่นั่น นาย หูจักสุทนอยู่ตัวเนาะ สุทนนะ
ทุน โอ้
โคกหลวง
โอ้รู้รู้รู้
เพิ่นไปซื้อนกปีนั้นพันหาแม่นบ่ไทโตก็แตกขึ้นไปเบิ่งแล้วล่ะ บาดนี้เรา เจ้าของนกตัวนั้น อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี นี่ อยู่บ้านท่าแร่โนนอยู่เก่านี่
อืม
ป้าพ้นงามเนี่ย พ้นงามแล้วโคกองว่าเฮาไปแล่เออบ้านแร่
บ้านแร่ บ้านบ้านแร่บ้านแร่
บ้านท่าแร่บ่เขา
เออบ้าน
เขาซื้อไป
ชื่อใหม่บ้านท่าแร่บ่ชื่อเก่าบ้านแร่ซื่อ
เออบาทนี่อันนั้น เลยไปเท่ารถเอาเขาไป เอาเขาไปจำนำ
ๆเออ
เขาท่านได้สีเรียกลาวว่าสั่นว่าสีกระทาตัวผมเนี่ยมาแล้วว่าเขาประมาณสี่ร้อยนี่แหละสอบปุ๋ยนี่ใส่รถแล้วล่ะ ถึงเขาก็ตรงเขาขึ้นรถพร้อมผู้ชายมีหญิงบ้านคือบ้านเขาหลายๆล่ะว่าเอาขึ้นรถผู้ชายมีหญิงก็ตรง ได้สอบได้ขึ้นสอบเราเลยบอกให้ฟังประมาณฟังเด้อบาน
เออ
พ่อนี่หูจักฮอดนกว่าตัวนี้นี่คันสมมุติว่าเอาถ้า มื้อนั้นเราเว้าทิศเหนือก่อน
เออ
เออทิศเหนือนี่ซ้ายมือเฮาแม่นบ่นี่ นี่ทิศใส่ทิศเหนือเลยนี่
เออ
คันนกเอาซ้ายเป็นนี่คันนกเข้าซ้ายนี่ได้ คันนกเข้าขวานี่
เออ
บ่ได้เราว่า
เออ
เทื่อไม่ไปใส่ อันนี้รถ มาปีนไปทางที่ใต้รถคันเขา
อยู่เพีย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 
เขาว่าอวยใส่รถบาทนี่คันเฮาเฮาซื้อมาใหม่บาทนี่อวยใส่ คันมันเคยได้เฮาปีนไปทางที่ตะวันตกเฮาก็ใส่ที่ตะวันตกเลย
เออ อ๋อคันใด
ที่เขาใส่เขาขวาได้เบิดบาทนี่ลาว่า
คันใด เฮาหันหน้าออกอันนะ
คัน คันเฮาฮู้จักแล้วเด้ว่ามันเข้าซ้ายแม่นบ่เฮาหันไปที่ที่ตะวันตก
เออ
ลาว่า ส่วนหลายมันสิเข้าซ้าย
เออ
คันเข้าซ้ายเสร็จมาพี่
มาเพียมาเพีย
บาดนี้ ลาว่า บาดนี้ก็ทิศตะวันตกทิศตะวันออกเฮาบ่ปีนไปเด้บาด
เออ
อืม เฮาก็เบิ่งทางพร้อมทางว่านกมันขันอยู่ทางนี้นะประมาณ หาทางนี้เฮาสิปีนไปทางไหนจังสิให้มันเข้าซ้าย
เออ
เราบอกกันจังซั่นหลายปีเด้
มาเด้อจ้ะ
เออ
โทรศัพท์ไปถิ่มไปดูที่บ่สิเอาเมือนำเด้
ที่
เอาอีหยังมันเอามันคือเอาคือบ่เอาบ่มันขึ้นไปอาบน้ำแล้วมันขึ้นไปพ่อก็เลยหนีมานี่
บ้านนี้ก็เลยอันนี้เด้ประมาณเลยเฮ็ดคือเพิ่นอยู่นี่เท่าอยู่นี่ล่ะนี่นกตัวนี้
อวยหน้า
คันที่ตะวันออกกับที่ตะวันตกนี่สมมติว่านี่นะ
โอ้อันนี้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เออ
บัดนี้เราหันหน้าบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่กับอันนี้ยังว่านี่เฮารู้จักแล้วว่านกตัวนี้มันเอาไส้แม่นบ่
เออ
คันสมมุตินกนกมันขันแต่อยู่ทางน้ำเฮียมเอ็นนี่แม่นว่าทางนี้
เออเออ
เฮาก็ปีนไปที่ตะวันออกนี่ซ้ายมือเฮานี่
โอ้เอาเอาเอาทางซ้ายเราซ้ายอั่น
เออมันมามันต้องเข้าทางนี้
ไปหา เอาทางซ้ายของไอ้นกตัวที่มันเอานี่หันไปหานกป่า
เออหันไปทางนี้ทางนี้เฮาสิไปทางนี้ใช่แม่นบ่
เออ เออ
ซ้ายอยู่นี่เด้มัน
เออ
มันขันอยู่หุ่นเลาะเฮียนหน้าลาผุ่นเลาะเฮียนตะพานผุ่นแม่นบ่
เออ เออ
มันต้องมาซ้าย
มันต้องเข้าซ้ายยะ
เอาซ้ายเออบ้านนี้คันนกทางนี้เด้บ้านนี้คันนกขันทางนี้นี่
เออ
เขาก็ปีนไปที่ใต้
เราเอานกต่อเราหันนั่น
ผิดที่ใต้
หันลง
พะเนียดนั่น
หันหน้าไปเนี่ยลงทิศใต้
เออนี่ที่ใต้นี่ซ้ายมือเฮานี่
ให้ให้ให้นกป่าอยู่ข้างซ้ายของนกต่อ
เออเออให้ให้ให้ว่านกให้นกปลาอยู่ข้างซ้าย
โอ
คันคันน้กเขาซ้ายบาดนี้ลำตัวมันเข้ากลางเข้ากลางนกเข้าหัวนี่เข้ากลางก็ได้นกตัวนี้เคยเอาหัวนี่
เออ
ลาวาจังซี่
บัดเราสิรู้จั่งใดว่านกตัวใดมันเอาซ้ายเอาขวาบัดนี้แนวเราบ่ได้จอบเบิ่ง
เดี๋ยวเขาก็สะเขาซื้อมาใหม่หรือไปเบิ่งมันนี่เขานั่งเบิ่งมันนี่โอ้นกเขาขวมันคือว่าเหยียบตายมันนี่คือมันมันคือเต้นอยู่แม่นบ่เฮาว่านี่
เออ เออ
ว่านี่เฮาไปเที่ยวใหม่หรือสองมือเฮาไปแม่นบ่เฮาอวยซ้าย
ใส่เบิ่ง
เออใส่เบิ่งเอามันขันอยู่นี่อวยไปทางนี้เบิ่งขันมันเข้ามาแล้วบ่เหยียบไปเที่ยวหน้าเฮาขวาใส่เฮาก็ฮู้จักเลยว่ามันเอานกใส่หรือลงขวาแล้วว่า
โอ้
อ่ะมันเป็นจังซั่นบ่พ่อว่าควายพ่อนี่เบิ่งซั่นแต่ว่าเพิ่นเบิ่งเบิ่งนกเพิ่นฮู้จักได้บาดนี้
เบิ่งหม้องใดว่านกมันเอาข้างซ้ายข้างขวาบัดนี้
ว่า จัก จำบ่ได้แล้วบ้องนี่จำไว้แต่ว่าปิ้นหาเอา
เออปิ้นหาเอา
เฮามาฮู้จักนี่คือตัวนี้นี่พอปิ้นแล้วนี่ฮู้จักแล้วนี่เขาซ้ายนี่
มันเข้าข้างใดนี่
คันเขาซ้ายนี่ไว้
นี่ครับนกต่อเพิ่น
คู่คู่มัน กับกลางมันนี่มากลางก็ได้เขาคือน่ะนี่คันเฮาปิ้นไปที่ตะวันตกนี่เขามันมาที่หน้าเฮียมกูแม่นบ่เข้ามานี่ฟางสิบาแล้วมันก็เต้นอยู่แลตะละซ้ายหั่นเสร็จฮู้จักว่าสิได้บ่ได้พุ่นนี่นกตัวนี้เพราะว่าซ้อมนกมานี่หลายตัวแล้วบากันมันหมานั่นขวาซ้ายเบิดได้เบิดนี่ประมาณบาดนี้
เออ ว้า เออ
หลายปี
ไก่โอนมันเข้าข้างซ้ายติโอ้นกนกผม
ใช่ใช่คือเขาขัวเฮาก็ใส่เบิ่งอวยเบิ่งแหล้วเบิ่งสังเกตเบิ่งนกป่านี่นะมันอยู่ขวามือหรือซ้ายมือนี่
เออ โอ
เฮาก็อว้ยใส่ลองเบิ่งเฮาบ่รู้จัก
เขาอวยอั่นหน้า
พะเนียดเบิ่ง
พะเนียดใส่เบิ่งติ
เออห้องอยู่ทาง ยังเขาเอียนรอดนี่เฮาก็ มันจะเข้าขวาเนาะนี่เฮาก็อวยขวาไปเว้ย ว่านี่ ถ้ามันขันอย่างพี่นี่มันก็มาซ้าย
เออ
อืม ขันอยู่กลางเด่นเฮาอวยเบิ่ง บ้านนกเขาซ้ายหรือขวาคันหูจักแล้วโอ้ยก็อวยใส่เลยแหล้ว ให้ว่าอวยใส่ทั้งนกขัน
เออ
ขัน ซ้ายหรือขวาก็ได้ นกเขาอัน อยู่ท้ายบ่เจนี่
นะเบิ่งดู เบิ่งสนับปีกลายจ้อๆเบิ่งนี่นะนกต่อครับ มาสมนกต่อเพิ่นตัวมัน
นานๆพอได้อยู่
พอได้ไป
นะบ่เสียเทียมนะ
บ่ได้เช้าก็ได้แลงว่าซั่น เพิ่นใส่นกหมานนำล่ะครับ นี่ล่ะจังว่ามาเรียนรู้ มื้อนี้มาหาอาจารย์ใหญ่เพิ่นนี่นี่ครับเนี่ย ตัวนี้สนับปีกแตกงามเด้อครับพี่น้อง เบิ่งดีๆครับมี สนับปีกแตกงามด้าน ด้านซ้ายครับตัวนี้นี่นี่นี่ด้านนี้ด้านนี้ ด้านซ้ายของนกนี่ครับ ตัวนี้เป็นสนับปีกแตกงามครับ นกตัวคนนี้ครับมาสมพะเนียดหมานเพิ่นครับตัวนี้ได้เฉยเลย พะเนียดตัวนี้ห้วย
โอ้ยสามร้อยแล้วสามร้อยแล้วที่มันหลายปีแล้วเนาะ
พะเนียดหลายปีแล้วดินี่ครับ ขาดพันยังหน่อยไปบ่ง่ายๆโลด
บ่บ่ปานนั้นดอก
<laughs> บ่ปานนั้นบ่ สามสี่ร้อยพุ่นล่ะครับนี่
อืม
จน เบิ่งครับนี่เกิดจักจนเหล็กอันนี้ยออยู่ไปเบิดนี่ครับนี่
แต่คอน ก็ยังได้หลายร้อยแล้วเนาะ
ตะควานนี่ก็บ่แม่นเป็นร้อยแล้วบ่นี่
โอ้ยสองร้อยประมาณ
เนี่ยตะควานพะเนียดนี่ครับเนี่ย
บักหมานั่นตัวขายสามพันแม่นบ่
เนี่ย
มันก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วจังซี่นะ
เออ
ได้เท่าละสิบนั่นนี่ครั้งอยู่กงอันหน้าซอบมันไปยืมหน้าซอบมาใส่หั่นเขาอย่าบ่ได้ให้เพิ่น
เออ ค้อนนี่โอ้เขาเอาดีขนาดนี้นี่ครับนี่ค้อนนี่ค้อนไม่เห็น
ทัน
ค้อนไม่ทันมันนี่ตัวนี้
ไม่ทัน
นี่ครับพะเนียดหมานเพิ่นโอ้สุดยอดอีหลีพะเนียดดังด่างนี่ครับ
มาแต่อันนั้นเพิ่นเด้อ
บ่แม่นเป็นสิบปีแล้วบ่
แต่แต่ว่าเขาเจ้าอันเคยใส่บ่ควันจังซี่เดี๋ยวสิห่างให้เขาเจ้าเบิ่ง
ใส่คือกันครับเขาเอิ้นค้อนใหญ่
มีอยู่ติ อืม
เขาเฮ็ดค้อนใหญ่นี่พะเนียดค้อนใหญ่ครับตัวนี้
ดังพอแปลกๆนี่เด้ บ่ดังแฮงนี่ประมาณจนเขาสองตัวมันลั่นจนบ่หูยะ คันเฮาบ่เหลียวเห็นค้อนนี่เอานกคือบ่ขันมันหยุดแม่นบ่
เออ
เฮาจังได้ไปเบิ่งนี่ นี่เท่านี่
นี่แหละครับ
นี่ มึงเด้อฟังเสียงนะ นี่
ดังบ่แรงเนาะคันมีใบไม้
คันอัน คันอันนี้ใส่นี่ใบไม้แห้งสิ
เออ
แตบแหลบแตบทอนค่อยๆ
ได้การครับค้อนค้อนหมานครับค้อนหมานพะเนียดหมาน
เดี๋ยว